สวัสดีค่ะ ตอนนี้บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ ลุงพลมาแล้วค่ะ แต่เรายังไม่เห็นลุงพลนะคะ เห็นแต่รถ
แกงได้เอามาจิ้มน้ำพริกได้
อยู่ที่บ้านผมก็มี
แต่เราไม่ต้องเอาใบนะคะเอาแต่ยอด
ไหนลุงพลคนไหน คนไหนลุงพล
ไม่รู้ถ่ายใครครับ ตอนนี้นะครับเราถ่ายกันเองนะครับเนาะ
คนไหน
ถ่ายกันเองนะนี่
ถ้าเรามีน้ำพริกกะปิ
ถ่ายกัปตัน ถ้าไม่มีกัปตันงานจะไม่เสร็จทุกงานครับทุกงานนะครับเนาะ
ตอนนี้
ต้องมีกัปตันนะครับเนาะ
เราหาลุงพลไม่เจอนะคะ ไม่รู้คนไหนลุงพล เห็นแต่รถค่ะ มีหญ้ามาเต็มเลยนะคะ ลุงได้หญ้ามาเต็มเลยนะคะ มาเต็มคันรถเลยนะคะ เป็นหญ้าเนเปีย หญ้าหวานค่ะ นี่ค่ะ ใส่มาเต็มท้ายรถเลยนะคะ
ใหม่นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะ
ค่ะ
ไปดูใกล้ๆครับ
พาไปดูใกล้ๆปะ
นี่นะครับ
พี่เสือพาไปดูนะคะ หนูนาตามมาดูค่ะ
นี่กำลังไลฟ์สด
เยอะมากเลย
เยอะมากเนี่ย คือหญ้า
โอ้
อะไรนะหญ้าแฝกนะยาวมาถึงนี้นะครับ
อุ้ย เป็นอ๋อเป็นหญ้าเล็กก่อนใช่ไหม
คือหญ้าแฝกมันจะ
หญ้าแฝกเหรอคะ
การยึดดินจะดีมากนะครับ
อืม ค่ะ เอามาป้องกันดินทลายเนาะ
นี่ตอนนี้มัน ใช่ครับ มันเริ่มมีนั่นแล้วนะมันเริ่มมีรากแล้ว คือลุงไปเอามาจากโครงการนะครับ
อืม เหรออ๋อ
ถ้าใครได้ดูคลิปในลุงจิมพี่เสือก็ยังไม่ได้ดูนะเห็นแค่หน้าปกนะ
อืม จ้ะ
คือเจ้าของโครงการผู้ดูแลคือเรียกว่าผู้อำนวยการศูนย์
อืม
ร้องไห้เลยนะครับ
อืม
ผู้
ไปเอามาจากศูนย์ทางศูนย์ราชการเลยเนาะ
อำนวยการศูนย์นี่ร้องไห้เลยนะ ที่เห็นลุงพลมีเจตนาแน่วแน่นะ
ค่ะ
หญ้า
ที่จะทำโครงการเหมือนช่วยต่อสาร สืบสารต่อนะครับ
นี่ หญ้าแฝก
ค่ะ
หญ้าแฝก
หญ้าแฝกนะฮะ
นะฮะ
หญ้าแฝกค่ะ
เนี่ยอ๋อมาเป็นนั่นเลย
อืม ดีเนาะ
หญ้าคน
เขาให้ฟรีหรือว่าซื้อ
ฟรีฮะส่วนใหญ่แล้วนะฮะส่วนใหญ่จะฟรีนะเพราะว่า
ให้ฟรีเหรอคะ
หญ้าแฝกนะฮะ
อืม
เป็นโครงการเหมือนที่แบบ
หญ้าแฝกนะเป็น
ยกที่เอาวีออสยกแล้ว
หลายเป็น
คล้ายๆลักษณะ
วีออสยก
ช่ออย่างเงี้ยฮะ
โครงการที่ทางราชการนะฮะเขาต้องการ
เยอะเลยฮะ
อ๋อ
ให้
อ๋อ
ทางภาคประชาชนนั้นได้ส่งเสริมให้ภาคประชาชนเอาไปปลูกแต่ไม่ค่อยมีใครสนใจไง
ค่ะ
เอาตรงๆนะ
ค่ะ อืม
แต่ลุงพลก็เล็งเห็นในเรื่องนี้นะครับลุงพลก็ไปรับมานะครับ
แต่จะกันดิน
ต้นครับ
จะกันดินในนี่ได้เนาะ
การดินสไลด์ได้ดีมากครับตอน
อันนี้ต้นอะไรครับ
กันดินสไลด์เนาะ
นี้นะ
ต้นอะไรครับ
กันดิน หลุด ต้นกาแฟไหมต้นอะไร
อันนั้นไม่รู้ว่าต้นอะไร
ลุงเหนื่อยนะคะลุงเหนื่อยลุงคงไปพักผ่อนไป
เหนื่อย
ลุงเข้าบ้านพักผ่อนแล้วนะครับลุงมา
ทำเข้าบ้านพักผ่อนนะคะ
เอาของเต็มมือเลย
ถึง
อืม
สองข้างเลย
ของเหรอ
อ๋อ
ยกอะไรนู้เต็มเลย
ของกินเหรอ
ครับ
ของกินของอะไร
ของฝาก
ของฝาก
ของซื้อของฝากนะคะ
อ๋อนี่เขาเรียกหญ้าแฝกเนาะ
โอ้
อืม
โอ้นี่ไงต้นไผ่
ต้นไผ่ฮะไผ่หวาน
ไหนต้นไผ่ เอามีต้นไผ่ด้วย
ไผ่หวานไผ่หวานไผ่หวาน
หวาน ดูนะ
มีต้นไผ่ด้วยนะคะ
โอ้เป็นอันนั้นเลยเป็นกระถางเลย
เป็นอะไรนะ
เป็นกระถางเลย
อ๋อเหรอ
ใหญ่เลย
อ๋อ
นี่ค่ะได้ต้นไผ่มาด้วยเนาะ
ต้นไผ่สวยมากเลยเขาเรียกว่าไผ่
ค่ะโอ้ได้ของเต็มเลยนะคะนี่นะคะ
โอ้ต้นไม้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะที่ลุงจะเอาไปปลูกนะ
ค่ะ
นี่ครับผมนะฮะ พี่เสือยังไม่ได้เข้าไปดูในคลิปลุงจิมนะถ้าใครเข้าไปดูแล้วก็น่าจะเห็นว่าตอนที่ลุง
สรุปว่าในนี้ก็มีต้นอะไรไม่รู้อีกต้นหนึ่งเนาะ
นับพันต้น
<laughs> นับพันต้น
ในนี้น่าจะมีเป็นพันต้น
มีต้นไม้มีต้นลำไยหรือเปล่านี่ ต้นเมฆต้นลำไย
ต้นไม้เราไม่รู้จักทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่านะเป็นความตั้งใจของผู้ชายคนนี้จริงๆที่จะ
ได้มาเยอะเลยนะคะทั้งหญ้าทั้งต้นไม้ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันนะ
ตอนนี้ลุงเหนื่อยนะคะลุงเหนื่อย
ปลูกป่านะปลูก
เอาขึ้น
ต้นไม้เพื่อให้
กระไล่ต้นนั้นไล่ได้นั่น
ความชุ่มชื้นในพื้นที่นะ
ชมใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะลุงได้ต้นไม้ได้ต้นไผ่ต้นหญ้าแฝก
ต้นไม้นะครับเป็นคนที่
ต้นหญ้ามาเต็มเลยนะคะ
ให้ความสนใจในเรื่องการที่จะปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วก็
ค่ะ ไปรับมาจากโครงการของทางราชการเนาะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยตามอีกทีนึงนะคะ
รักษานะพื้นที่นะ
รายละเอียดเราตามอีกทีนึงตอนนี้ลุงเหนื่อยนะคะ เข้าไปพักผ่อนในบ้านละขับรถมาไกลเนาะ
พี่เสือเคยทำคลิปนะ
ค่ะ ค่ะเราให้ลุงพักผ่อนก่อนนะคะ เราก็จะรอลุงอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เดี๋ยวลุงหายเหนื่อยแล้วก็คงจะออกมาเนาะ
ลุงไปพักผ่อนก็เหนื่อย
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นลุงจิมนะฮะลุงจิมไปไหนเนาะ
ตอนนี้มีหลายช่องอยู่ด้วยกันนะคะ ลุงกิมยังมาไม่ถึง
ลุงจิม
วีออสน้องเสือ พี่อนุวัฒน์มานาทีซีเมดากัปตันพี่อ๋อ ลุงหว่างนะคะอยู่ด้วยกันตอนนี้ รอลุงอยู่หน้าบ้านนะคะเดี๋ยวลุงก็ออกมาค่ะ
ใครทราบบ้างนะฮะลุงจิมไปไหนนะครับ
ลุงกิม
ก็จะมีแค่ช่องเดียวเนาะที่ตาม
ใครทราบบ้างว่าลุงกิงแวะไหนถึงมายังมาไม่ถึงใช่ไหมหรือลุงกิมหายใช่ไหมคะ
ศูนย์เกี่ยวกับการปลูก พืชปลูกต้นไม้
ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับ TC Channel ด้วยนะคะคลิปนี้คงจบแค่นี้ค่ะ
ลุง คงเอาไปปลูกที่วังเยี่ยมครับที่นี้นะฮะ